วันนี้เป็นวันระลึกถึงความจงรักภักดีของผู้เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องประเทศเกาหลีค่ะ หรือเป็นวันฮยอนจงอิน วันที่ 6 มิถุนาถือเป็นวันกำหนดให้เป็นวันหยุดข้าราชการ
และ
ทุกๆ ปีของพวกเราเราก็จะพา3อันของพวกเรานะคะ มาที่นี่เลย อนุสาวรีย์ทหารไทยที่ร่วมรบในสงครามเกาหลีค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่คนเกาหลีเขาจะจัดพิธีสวดภาวนาให้กับดวงวิญญาณของวีรบุรุษที่เสียชีวิต และรำลึกถึงจิตวิญญาณ อันสูงส่งของความรักชาติและความสำเร็จของทหารที่เสียชีวิต และเบก็ได้พาน้อง3อัน มากราบไหว้และรำลึกถึงทหารไทย ทางประเทศไทยได้ส่งบุคลากรไปร่วมรบกับเกาหลีทั้งหมด 11,786 คน มีผู้เสียชีวิตอีก 1,273 คน และมี 129 คนที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ และมีผู้บาดเจ็บอีก 1,136 คน และมีผู้สูญหายอีก 5 คน และประเทศไทยถือเป็นประเทศแรก ๆ ที่หันมาช่วยเหลือประเทศเกาหลีในการสู้รบค่ะ และกองทัพพยัคฆ์น้อยก็คือตัวแทนความกล้าหาญของทหารไทยที่แสดงให้เห็นในเวทีสงครามระหว่างประเทศ มื้อนี้เบก็เลยพา3อันของพวกเบมากราบไหว้สักการะระลึกถึงไว้อาลัยวีรบุรุษผู้กล้าหาญทหารไทยที่เข้ามาช่วยประเทศเกาหลี นึกย้อนถึงสมัยตะกี้เนาะบ่มีฮีตเตอร์บ่มีอีหยังสมัยก่อนคงจะหนาวเหน็บมากๆเลยนะคะณปัจจุบันของพวกเรามีฮีตเตอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าครบวงจร เรายังหนาวกันเลยค่ะ แล้วสมัยก่อนล่ะคะจะหนาวขนาดไหน และที่นี่ก็ยังมีพระพุทธรูปปางพระประธานพรด้วยนะคะ ให้กราบไหว้สักการะขอพร อารมณ์คือเฮามาบ้านเลยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งรู้สึกภายข้างในลึกๆ เหมือนคนไทยมาอยู่อาศัยประเทศเกาหลี feel เข้าใจหัวอกเดียวกันยังไงไม่รู้ค่ะ ความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านยังไงไม่รู้ค่ะ และเบก็ได้กราบพระสวดมนต์ขอพรขอให้ใช้ชีวิตในประเทศเกาหลีอย่างราบรื่นอย่างมีความสุข พี่น้องชาวไทยในประเทศเกาหลีคันว่างกับมาทางพี่นะเด้อมากราบไหว้สักการะขอพรเพิ่นนำแน่เด้อค่ะเด้อผู้ใดเหงาผู้ใดคือฮอดบ้านเบคือว่าคันมาหมองนี้บอกเลยวิวงามงามค่ะ สงบร่มรื่น เบสวดมนต์แล้วเบกับผ้าสามอันมาไหว้พระคือกันค่ะผู้บอกว่ามีเรื่องอยากจะขอพรเอาขอหยังก็ว่ามาแม่ลูก ขอให้พ่อซื้อโทรศัพท์ iPhone 13 ให้นะครับ แล้วก็ขอให้พ่อน่ะดาวน์โหลดเกมให้ผมหนึ่งอัน อันช่องขาลูกขอพรจากหลวงพ่อหรือว่าลูกขอพรจากผู้ใดขอพรเสียงดังพร้อม และเบก็จุดธูป16 ดอกนะคะ เพื่อขอขมาแก้กรรมใด ๆ ต่างๆ สิ่งที่เราเคยทำกับใครในอดีตชาติจวดปัจจุบัน ขอให้เขาอโหสิกรรม แล้วก็เปิดดวงเปิดโชคชะตาตาม คนไทยเฮาศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะเขาบอกว่าผู้หญิงเก่งต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ้าแมนอีหลีค่ะพี่น้องปองไปและไปปองผู้ใดเด้อคือฮอดบ้านเหงาเหงาๆมากราบไหว้ขอพรเพิ่นนะเด้อพี่น้องเด้อและมื้อนี้เป็นมื้อที่เบรู้สึกสำบายใจที่สุดเลยค่ะเพราะว่าลูกบ่หยุมกันผัวเอาไปเลี้ยงให้ค่ะ มาหม่องนี้ยามใดคือได้เมียบ้านยามนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อันยองนะพี่น้องปองไปและไปปอง ผู้ใดอยากมานี่เด้อที่อยู่เพิ่นอันยอง